วันนี้ วันอังคารของสัปดาห์ที่10ครับ ก็ เมื่อวานไม่ได้วิ่ง Recovery แต่ว่า ก็ใช้วิธีเดิมคือปั่นจักรยานจากที่บ้านไปที่ทำงาน รวมๆก็ประมาณสัก 12-13 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็น Recovery ไปในตัว วันนี้ก็กลับมาวิ่ง Easy ครับ ประมาณ 45 นาทีตอนเช้า ก็ ไม่มีอะไรมาก อากาศกำลังดีครับ 12 องศา เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ กับการวิ่ง Easy แบบนี้ วันนี้วันพุธครับ โปรแกรม เป็น Threshold Run ก็ เริ่มต้นด้วยการ warm up ประมาณ 20 นาที แล้วหลังจากนั้นก็ สลับระหว่าง Marathon Pace กับ Threshold Pace ก็ Marathon Pace ก็ 4 นาที 55 วิ Threshold Pace ก็ประมาณ 4 นาที 30 วิ่งรอบละ 8 นาที แล้วก็ Recovery Jogging ระหว่างเซต 2 นาที วิ่งทั้งหมด 80 นาที ก็ มาวิ่งตอนเย็นเพราะว่า ตอนเช้า ตื่นไม่ไหว อากาศร้อนนิดหน่อย แต่ว่าข้อดีคือไม่ชื้น ลุยไปยาวๆ วันนี้ รู้สึกล้าเล็กน้อยแต่ก็ น่าจะไหว ไปครับ วันนี้วันพฤหัสของสัปดาห์ที่ 10ฮะ ก็ โปรแกรม เป็นวิ่ง easy แล้วก็ไต่ระดับความเร็วไปอยู่ที่ steady อากาศเริ่มร้อนขึ้นอีกแล้วก็เลย ต้องวิ่งตอนที่แดดมันหลบไม่งั้น ร้อนเกินไป ทำให้ร่างกายเป็นล้า เมื่อวาน วิ่ง workout มาก็ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร เป็นไปตามแผนแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะวิ่ง ตอนเย็นแต่ก็ ร่างกายก็ยังพอไหว เดี๋ยว สัปดาห์นี้ต้อง <laughs> วิ่งยาว อาจจะต้องปรับขยับเวลามาให้วิ่งให้เช้าขึ้นเพื่อที่จะหลบแดด เตรียมตัวลุยไปครับ อีก60ไม่ใช่เดียว อีก40นาที ไป วันนี้วันเสาร์ของสัปดาห์ที่10ครับ ก็ วิ่ง easy 50 นาที ก่อนที่จะวิ่งยาวพรุ่งนี้ อากาศค่อนข้างร้อนก็เลยต้อง พยายามวิ่ง ตอนเช้าให้ได้ เยอะขึ้นเพราะว่า วิ่งตอนเย็นไม่ไหว อากาศมันชื้นด้วย อาทิตย์หน้าฝนก็จะตกอีก คิดว่า ต้องคอยดูพยากรณ์อากาศแล้วก็ปรับเวลาวิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยว เอา easy วันนี้ จบด้วย stride สัก 4-5 รอบ แล้วก็ ดูกันว่าจะเป็นยังไง ลุยครับ วันนี้วันอาทิตย์ของ สัปดาห์ที่10ครับ long run ทั้งหมด 2 ชั่วโมงกับ อีก50 นาที โดยประมาณ แล้วก็ 75 นาทีสุดท้าย วิ่ง marathon pace ทั้งหมด 4 เซต เซตละ 15 นาที แล้วก็ jog ระหว่างเซตอีกประมาณ 5 นาที ก็เป็น วันที่ร้อนมากครับ อาจจะต้อง คอย save พลังงานหน่อย แล้วก็ ดูแล เรื่องน้ำ ไม่ให้ร่างกายมัน เสียเกลือแร่มากเกินไป ลองดูนะ อุณหภูมิวันนี้ประมาณ มันขึ้นไปเรื่อยๆอะ ไปที่ 20 องศา กว่าๆ เดี๋ยวต้องคอยพยายามวิ่งหลบแดดเอาไว้ ไม่งั้นไม่ไหว ลุยไปครับ อุณหภูมิสูงมากนะ มีผลเลย รู้สึก ล้ามากกว่าปกตินี่วิ่งมาประมาณ5 กิโลก็รู้สึกได้เลยว่า หัวใจ เต้น เยอะกว่าทุกครั้งแล้วก็ วิ่งได้เพียงแค่เพส 5:30 5:40 เท่านั้น ต้องค่อยๆประคองไป ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้วิ่งไม่จบ ตอนแรกกะว่าจะ วิ่งไปที่แมปเพน ไปอีกเมืองหนึ่งแต่ว่า ลืมเอาหน้ากากมาครับ ทีนี้ถ้าไปเมืองนั้นเราก็จะวิ่ง ไปแล้ว ขึ้นรถไฟกลับไม่ได้ ก็เลยโอเคตัดสินใจว่า เดี๋ยว วิ่งรอบเมืองไปแล้วก็ กลับบ้าน ลุยต่อ ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงกับอีกประมาณ18 นาทีครับ ก็13 กิโลเมตรครึ่ง ช้ากว่าที่วางแผนเอาไว้แต่ก็ โอเค เอาให้รอดก็พอ ก็ ถือว่ายังพอประคองไปได้ครับ รู้สึกเหนื่อยอยู่ แต่ก็ เดี๋ยวค่อยเร่งตอนท้าย <laughs> ยังมีหนังชีวิตอีก75 นาทีสุดท้าย ลุยต่อไป เรียบร้อยครับสำหรับ ลองรันวันนี้ 32 กิโลเมตร ใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณ 2 ชั่วโมงกับอีก 56 นาทีโดยประมาณ ก็ ช่วงสุดท้ายที่วิ่ง marathon pace 4 เซตเซตละ 15 นาทีนั้นก็ ถือว่า ทำได้ดีพอสมควร ยกเว้นเซตสุดท้ายที่หมดแรงแล้วก็ ผ่อนไปก่อนจบ 15 นาที แต่ก็ โดยเฉลี่ยแล้ว วิ่ง pace 4 นาที 55 วิ ก็ ถือว่ายังรอดอยู่ในช่วงเวลาที่ไกลโคเจนต่ำขนาดนี้ แล้วก็ขาล้าขนาดนี้ เวลา 32 กิโลเมตร ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะจบมาราธอนภายใน 4 ชั่วโมงเป็นไปได้สูงมาก แล้วก็ ต้องมาลุ้นว่า เวลาไปวิ่งจริงแล้วจะทำให้ได้ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง 45 นาทีหรือเปล่า หรือ ให้ใกล้เคียงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นคือ 3 ชั่วโมงครึ่ง สภาพอากาศที่ร้อนก็ เป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ว่า สัปดาห์หน้า อากาศจะเย็นลงแล้วก็น่าจะทำให้ไม่เป็นปัญหากับการซ้อมเท่าไหร่ แต่ก็ ต้องดูแลสุขภาพพอสมควร เพราะว่า อาจจะไม่สบายได้ มันร้อนๆหนาวๆแบบนี้ ครับ สู้ต่อไปครับ แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ ถือว่าประสบความสำเร็จในการซ้อมสุดยอด ลุยต่อไป